เด็กพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำชุบ เราเราจะมาสอนทำไก่ไก่ทอดนะคะเมนูไก่ทอดนะคะ แล้วเราก็จะมี แบบนี้นะคะเป็นอะไรนะคะ อ๋ออะไรนะคะ ผงปรุงรสจ้า อ่าแล้วก็มีกระดาษเช็ดชู่นะคะ จานที่มันรองไว้กระดาษเช็ดชู่นะคะ แล้วเราก็จะไป กระทะเตาเตาหลิวน้ำมัน อะไรอย่างนี้นะคะเด็กๆเด็กๆจะชอบไก่พวกนี้มากเลยนะคะ เด็กๆลองชิมดู ตอนที่เราทอดเสร็จแล้วเด็กๆก็จะชอบมากเลยนะคะพร้อมทำเลยนะคะ ใส่แป้ง เวลาเด็กๆเอาไม่ออกนะคะ เด็กๆก็ต้อง อ่าให้มันกว้างๆ หรือว่าเด็กๆทำไม่เป็นก็ได้หรือว่าจะให้พ่อแม่ทำถ้าเด็กๆทำไม่เป็นนะคะ ผงปรุงรส ก่อนนะคะว่ามันหมดหรือยังคะเด็กๆไปแล้วเราก็ทิ้งขยะไปเลย อ่า ยังไม่หมดนี่คะอ่าเดี๋ยวเราเก็บไว้ได้นะคะ ก่อนแรกเราก็ต้องนวดนวด นวดนวด นวดไก่กันจะง่ายมากเลยนะคะ มันก็จะเป็นเหนียวเหนียว เราใส่น้ำลงไปแต่ว่าเราต้องมันต้องแช่น้ำด้วยอะค่ะเด็กๆก็จะได้ชิมกันสักหน่อย คนทีละคนนะคะต้องต่อแถวกันด้วยนะคะเราต้องต่อต้องต่อแถวกินไก่นะคะไก่เนี่ยมันจะประโยชน์นะคะแต่ว่าไก่เนี่ยมันเป็นกับข้าว เนี่ย มันมันต้องส่วน มันต้องส่วนที่ได้มาก่อนนะคะเด็กๆเนี่ยก็จะชิมแล้วอร่อยมากเลยเด็กๆก็จะถามว่าอร่อยมากเลยค่ะ อย่างนี้เด็กๆก็จะบอกว่าทำไมถึงน้องเลิฟทำอร่อยจังเลยคะ อย่างนี้เด็กๆก็จะบอกว่า อือทำไมถึงอร่อยได้กลิ่นหอมด้วยนะคะเด็กๆก็จะชอบหรือว่าจะเป็นเด็ก แบบไก่เนื้อ ไก่ไก่แบบไก่เนื้อขาไก่อะไรอย่างนี้นะคะ อืมใช่แล้วเราก็จะนั่ง รอให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะคะ น้ำตอนน้ำมันร้อนแล้วอ่ะ มันก็จะ อะไรก็ได้นะคะพร้อมใส่เลยนะคะหรือว่าเราเราจะลองดูก่อนได้ใช่ไหมคะ อืมเดี๋ยวลองดูก่อนได้นะคะ มันจะร้อนมากเลยนะคะ เด็กๆเนี่ยจะชอบ ไก่มากเลยนะคะหรือว่า เราทอดแบบ อย่างนั้นแล้วนะคะแล้วก็ไปรอก่อนมันดำแล้วเราก็ต้องรีบมาเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ่า บอกแม่ด้วยนะคะว่าวันนี้พี่อ่ะทำมาทำอาหารอร่อยมากเลยนะคะกลับไปบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นใส่ในหม้อนะคะ อ่าแล้วก็ใส่ในหม้อนะคะแล้วก็ใส่ในกระทะแล้วเราก็จะมาทอดกันนะคะ ดีไหมคะแล้วนะคะแล้วก็แล้วก็จะมาทอดกันนะคะเดี๋ยวต้องยืนรอสักแป๊บหนึ่งหรือว่าเหนื่อยแล้วก็ต้องนั่งรอก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องรออีกสักพักนึงและรอให้มันไก่มันจะเหลืองก่อน ดูสิ เห็นเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เวลามัน มีฟองแล้วใช่ไหมคะแสดงว่ามันสุกแล้ว อืมเด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมยืนขึ้นหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามายืนขึ้นกันเลยอันไหนยังไม่สุก เราก็จะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันจะ ได้ ได้นะคะเด็กๆเนี่ย แล้วก็จะเป็นแบบ อันไหนสุกแล้ว เห็นที่เห็นนะคะว่าอันนี้สุกแล้วแต่ถ้าจะ สุก เห็นไหมคะมันเป็นสีเหลืองแล้วเห็นไหมคะมันจะเป็นสีเหลืองแล้วใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นสีเหลืองแล้ว อันนี้นะคะจะเป็น ส่วนจะเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ อ่า อร่อยมากเลยค่ะเห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆก็จะได้ชิมกันนะคะขอบคุณค่ะ ได้รับรางวัลนะคะขอบคุณค่ะมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ